โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีเวนต์ใหม่เนาะเป็นอีเวนต์ตัวละคร LINE Friends ตัวที่3นะครับผมนะ เข้ามาแล้วนะครับผมนะ ก็ผ่านไป2ตัวนะครับ เป็นเจ้าหมีบราวน์แล้วก็เจ้าโคนี่นะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นแซลลี่แล้วนะ ตัวต่อไปนี่ก็คงไม่ต้องคาดเดาเลยว่าจะเป็นตัวอะไรนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้า แซลลี่ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ มี2ตัวเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ได้ฟรีนะครับทำกิจกรรมแล้วได้ฟรี ตัวนี้ต้องสุ่มหาเอานะจ๊ะทำอีเวนต์เอานะ เราไปดูตัวที่ดีที่สุดเลยดีกว่า ตัวรองนี่คือแบบ <laughs> นะ ไม่อยากจะพูดถึงเอฟเฟกต์เลยคือแบบค่อนข้างอ่อนนะครับค่อนข้างอ่อนใช้งานยากนะ โอเค มาดูกันนะ ชื่ออะไรอะ แซลลี่วินมอไซค์ที่ถูกปลุกงอวินมอไซค์ก็มาว่ะคุณผู้ชม โอเคนะครับ ก็คุมเต๋า95 นะ แล้วก็มี skill เมื่อถึงโอลิมปิกนะครับ โอกาส 85% สร้าง landmark ในพื้นที่ที่เลือกและดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่องนะ แล้วก็ถ้าเป็นได้3จะปลุกเป็น 95 นะครับ ก็คือแทบจะติด100เลยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ แล้วก็อีก skill ติดตัวอีกชิ้นหนึ่งเป็นเมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างโอกาส 25% ไปยังเที่ยวรอบโลก และยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ ถามว่าผมคิดยังไงกับการนี้นะครับผมนะ ก็ความเห็นส่วนตัวผมคิดว่า skill นี้ดีดีมากๆเลยนะครับผมเป็นกล่องบินเขากล่องบินเรานะครับ แล้วมันยกเว้นด้วยนะครับผมยกเว้นด้วยก็ค่อนข้างโอเคนะอันนี้โอเคเลย คือตกอะไรก็ได้มีโอกาสบินหมดค่อนข้างเยี่ยมนะครับอันนี้ แต่อันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับไอ้พวกเกี่ยวกับไอ้เนี่ยอะไรอะ โอลิมปิกงานจัดอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมรู้สึกว่ามันใช้ยุ่งยากเกินไปนะ เพราะว่ามันมีแค่ที่เดียวใน map ไงถ้าวืดแล้วคือวืดเลยนะครับ แต่ถ้าได้นี่ก็น่าจะโหดอยู่นะ คือมันเงื่อนไขทั้งแบบทั้งต้องให้เขาอยู่ใกล้ landmark เราแล้วเราต้องไปตกโอลิมปิกอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแบบจะใช้ยากนะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะใช้แหละอาจจะชอบนะ แต่ส่วนตัวผมว่าผมไม่ค่อยโอเคกับ skill นี้ผมไม่ค่อยชอบ ผมไม่ใช่สายนี้แล้วกัน โอเคเนาะผมไม่ใช่สายนี้ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจนะครับ skill นี้ก็เลยการตัวละครนี้ก็คงจะไม่ซีเรียสนะครับ ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับผมนะ สำหรับตัวผมนะชิวๆมากเลยใบนี้ ออฟไม่ค่อยน่าสนใจนะสำหรับ skill นี้แต่ skill นี้ชอบอยู่นะ แล้วก็ มีคำโปรยนะครับ ไม่มีอะไรที่เซลลี่ทำไม่ได้ ขอแค่บอกมาว่าอยากได้อะไร แล้วเซลลี่จะขับมอเตอร์ไซค์ไปหาให้ทันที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  คำโปรยว่างั้นแหละครับเราไปดูอ๋อ อะไรเนี่ย มันเป็นไรอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ อันนี้ตอนสถานะปกติก็ไม่มีอะไร มีไอเหมือนไอท่อไอเสียเป็นเพชรดอกวิ่งนิดนึง แล้วพอกดทอยว้าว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  ว้าวว้าวว้าวเหมือนมันคลั่งอ่ะมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าคุณผู้ชม หัวร้อน gaming เหรอ นี่คืออาการของคนที่เล่นเกมเศรษฐีนะครับ ไม่ใช่ ว่ะมีหนอนด้วย มีหนอนด้วยทำไมต้องหนอนวะไม่เข้าใจ เป็ดหนอน เป็ดหนอน หนอน เป็ดกินหนอนอย่างเงี้ยเหรอ งงดีว่ะ แล้วทำไมต้องตัวแดงอะเวลานี้ ก็แปลกๆดีนะครับ ก็เป็นอีกตัวละครที่แปลกๆดีนะครับผมนะ ก็คงเป็นสายล้ม combo เดียวจบไวแหละนะผมว่านะก็คงจบไวแหละแต่ skill ก็ยังขัดกันเองอยู่นะผมก็ว่างงๆอยู่นะ แต่ก็นะครับสำหรับใครที่ได้ก็ลองใช้ดูนะครับอาจจะแจกแมวก็ได้นะสำหรับผมว่ามันใช้ยากนิดนึงนะ โอเค ส่วน skill เหรอมันใครเหรอเหมือนเนี่ย ที่นึกถึงได้ก็มีเอียนนะครับเอียนนะ ตัวอื่นผมจำไม่ค่อยได้อะ ตัวนี้ป่ะตัวนี้มีป่ะ ไม่ เอ้ยไม่ใช่ มันต้องเอียนนะครับผมไม่แน่ใจตัวอื่นนะผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะมีตัวใหม่กว่านี้ผมแวบๆอยู่แต่ผมจำไม่ได้แต่นึกถึงก็เอียนแหละครับไอ้ skill ดึงอ่ะเพราะเอียนเป็นตัวแรกที่มีเลยนะครับผมนะเนี่ย80ดึงหน้า4ช่องเหมือนกันเลยนะครับผมแต่เนี้ยเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแล้วก็ เอ้ยมันอยู่มันสลับฝั่งกันมันเยอะกว่าแล้วก็มีกลางปีกนะครับผมนะ ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เฉยๆนะผมว่าไปใช้เอียนตอนนี้ก็ยังดูไม่จืดนะแต่อันนี้มามันมีเปอร์เซ็นต์ปลุกไง ผมไม่ค่อยคิดว่ามันเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่เนาะ แล้วสำหรับตัวธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับหนักกว่าเอียนอีก 10% อันนี้40พอกันทีนะคุมต่อ88ไปใช้เอียนยังดีกว่าครับ ไปใช้เอียนดีกว่าเยอะเลยนะ เอียนยัง 80% แล้วมีแบบเป็นหมวกด้วยอ่ะอันนี้คือแบบ 10% 40 มันหากินไม่ได้หรอกนะ ก็ไม่รู้จะแจกมาทำไมนะแจกมาให้สะสมมั้งผมว่า ประมาณนั้นแหละครับตัวที่ผมได้มาก็คือบราวน์นะผมว่าบราวน์โอเคสุดโอเคสุด คุ้มค่าด้วยหาง่ายด้วยแค่ใช้คิดตอนแรกนะครับบราวน์ที่ผ่านมาเป็นตัวแรกเลยก็โอเคสุดแล้วนะโหดโหดโหดตัวอื่นผมว่าเฉยๆนะสำหรับผมนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะ ส่วนวิธีการหาก็เห็นอยู่แล้วนะครับเป็นแพ็กเกจพิเศษเนาะ เดี๋ยวประกาศค่อยดูนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับผมในแพ็กเกจพิเศษก็จะมีสุ่มตามนี้นะครับให้เราได้4ชิ้นนี้ก็จะได้ ตัวพิเศษไปเลยนะครับผมตัว เจ้าคนนี่บินมอไซค์นะครับตัวพิเศษนะไม่ใช่ ตัวที่ถูกปลุกนะครับเรียกว่าตัวที่ถูกปลุก ไม่ถูกปลุกนะซึ่งไอเสียเนี้ยหาได้จากแพ็กเกจในนั้นหมดเลยนะครับในสุ่ม แพ็กเกจพิเศษหมดเลยนะครับผมแล้วถ้าได้ซ้ำนะครับได้ซ้ำเนี่ย5ใบเนี่ย5ใบนะดูดีนะ5ใบนะครับมาแลกเป็น S บวกนะครับ Victory กับล้มละลายแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับมี3แบบนะนี่ถ้าได้3 5อันนะ มาแลกได้แล้วก็อีเวนต์ login ครับ login ก็จะมีตามนี้นะ login ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บได้5ใบปุ๊บก็จะได้ซัลลี่ตัวธรรมดามานะครับไว้สะสมนะใช้งานจริงไม่ได้หรอกตัวนี้บอกเลย นะครับแล้วก็ไอการสะสมรายวันครั้งเนี้ยมันใช้แล้ววัตถุดิบจะหายไปนะครับจะหายไปนะก็คือมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วคือเรากดแลกได้เรื่อยๆใช่ไหมครั้งนี้เราต้องสะสมนะครับสะสมจนกว่าจะถึงเป้าคือไอ้นี่ หรือไอ้นี่นะครับผมแล้วค่อยกดแลกนะครับผมถ้าไปกดก่อนมันการ์ดหายนะมันก็จะสะสมใหม่นะครับไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะระวังกันด้วยอ่านดีๆนะ ครั้งที่แล้วนี่เรากดมันเป็น มันวัตถุดิบจะไม่หายไปนะครับผมนะ อันนี้เป็นแลกเปลี่ยนครั้งที่แล้วเป็นสะสมนะโอเคเนาะตามนั้น ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะอีเวนต์เล่นก็ตามนี้นะครับไม่มีอะไรเดี๋ยวชนะ triple ได้ซองการ์ดซองเดียวขอบคุณนะ ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เลยนะครับมีกล่องอัญมณีน่าสนใจนะครับเอาไปขายก็ได้ กับลูกบาศก์เอาไปหมุนเล่นนะครับมีแค่นั้นแหละแค่นั้นจริงๆนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูประกาศนะ ประกาศเพิ่งมาพอดีนะครับ ก็ถ้าอัพเต็มนะครับผมจะได้จี้10ครั้งนะครับผมจี้10ครั้ง จี้10ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ให้จี้10ครั้งจี้กำลังพิเศษใช้10ครั้ง สถานะครอบคลุมเต๋าถ้าได้ buff ที่เป็น buff 75% ค่าผ่านทางคูณ2ทั้งหมด3 turn หลังจากโอลิมปิก อันไหนวะ แป๊บนะคุณผู้ชม อันนี้คุมต่อทักษะโอกาส 75% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ2ทั้งหมด3 turn หลังจากตกโอลิมปิก จี้กำลังพิเศษไม่มีอ๋อไม่มีจี้พิเศษนะครับผมนะไม่มีจี้นะ มันคือ 75% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ2ทั้งหมด3 turn หลังจากตกโอลิมปิก เป็นเหมือนไอ้นั่นเหรออะไรวะ เหมือนเหล้าเหรอ ผมไม่แน่ใจนะนี้เหมือนเหล้าปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันเขียนงงๆหรือผมงงเองก็ไม่รู้ใครที่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมนะอันนี้ผมงงอ่ะ ผมมึนมากเลย โอกาส 75% ค่าผ่านทางคูณ2ทั้งหมด3 turn หลังจากตกโอลิมปิก ก็คือจากโอลิมปิกมันก็คูณปั้ง อย่างเงี้ยเหรอคูณปั้ง3 turn แล้วก็เพิ่มอีกคูณ2เงี้ยเหรอ ถ้าใครลองใช้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆอันนี้ไม่แน่ใจไม่อยาก confirm นะเนี่ยครับอันนี้ก็จะเขียนกิจกรรม LINE Friend นะที่มันผ่านไปนะครับ3ตัวแล้วตัวนี้คือแซลลี่นะครับผมก็คือวันที่2วันเนี้ยถึงวันที่9นะครับอีเวนต์แล้วก็อีเวนต์ใหม่ก็คือ9ถึง16ก็เป็นแซลลี่ตัวสุดท้ายเอ้ยเป็นตัวละคร LINE Friend ตัวสุดท้ายนะครับผมนะก็หมดนะครับ เนี่ยเขาบอกเก็บการ์ด LINE Friend ไว้ด้วยนะครับบทติดตามอาจจะมีกิจกรรมอัปเดตนะใครที่ได้ LINE Friend ก็เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งขายหรือทำอะไรนะใจเย็นๆนะทุกคน แซลลี่บินมอไซค์นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับห่วยๆใช้อะไรไม่ได้นะ แพ็กการ์ดพิเศษเนี่ยแพ็กการ์ดพิเศษนะครับก็วางขายแล้วนะมันดีแพ็กการ์ดพิเศษครั้งนี้ดีไงเดี๋ยวผมจะไปพูดหน้าแพ็คละกันนะครับ เนี่ยครับส่วนไอ้นี่ก็อันนี้ก็แลกแซลลี่วิธีแลกแซลลี่นะส่วนนี้ก็คือภายในแพ็กการ์ดนะครับทั้ง3แบบนะ ทั้ง3แบบนะครับอันนี้ก็เป็นท่องเที่ยวใช่ไหม มีแซลลี่ใหม่นะครับมีแซลลี่ใหม่ทุกซองนะครับทุกซองนะ ทุกซองนะครับส่วนแต่ละซองก็มีตามนี้นะครับตามสายเลยนะครับผมนะ วาเลนไทน์จิโร่เทพีอูดล็อกหน้า ตามนี้ครับมีตามนี้เลย ดาร์คซีฮีโร่ก็ดูโอเคนะเทพโอดิน ก็มีตัวดีๆอยู่เยอะนะครับอย่างนี้แต่มันสุ่มเยอะไง คือมันสุ่ม เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8นะครับ1ใน8นะครับ1ใน8ว่ะก็มีโอกาสได้ตัวใหม่แล้วก็ใครยังไม่มีตัวไหนก็ลองดูได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับอีเวนต์ login ก็ตามนี้อีเวนต์เล่นก็ตามนี้นะครับให้ดูแล้วเนาะ ตามนี้นะจ๊ะหมดแล้ว ผมว่าไอ้นี่มันแลกมัน มัน5ใบเลยมันต้องเก็บซ้ำนะครับมันค่อนข้างยากเปิดซองเดียวคงไม่ได้นะครับ เราลองเปิดดูไหมลองเปิดดูหน่อยก็ได้นะผมว่าผมจะเอาจริงๆผมไม่อยากได้เลยนะ ผมจะบอกข้อดีของซองแพ็กการ์ดนี้ก็คือมันไม่มีการ์ดอื่นมาปนนะพวกซองอัญมณีการ์ดทองอะไรเงี้ยมันเป็นการ์ดแบบ การ์ดของอีเวนต์หมดเลยนะครับหมดเลยหมดเลยเห็นไหมมีการ์ดอีเวนต์นะครับเนี่ยรายชื่อตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวใหม่เลย นะ ก็เป็นข้อดีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับซื้อแพ็ค200บวก1นะครับซื้อไอ้นี่ไม่ได้นะแล้วยังเปลืองอีกแนะนำว่าถ้าซื้อก็ซื้อแพ็คนี้เลยนะครับ น่าจะมีอะไรแล้วเนาะอีเวนต์ ผมไม่ค่อยอยากทำเลยจริงๆเพราะผมไม่ค่อยชอบแพ็คการ์ดไอ้เนี่ยแล้วผมก็ไม่ชอบตัวละครเนี่ย ไม่ค่อยชอบนะครับ รู้สึกว่าได้มาก็คงไม่ได้ใช้นะ แต่เปิดดูหน่อยก็ได้นะครับสักแพ็ค2แพ็คแล้วกัน ได้หมวก2นะครับ อู้ได้ที่คาดโอเคผมพอแล้ว ได้อะไรอ่ะ สรุป มอไซค์เหรอ เอาเปิดสักแพ็คก็ได้เปิดสักแพ็คเปิดสักแพ็คอยากรู้ การ์ดเต็มนะครับสัก3แพ็คเนาะ กำลังดี ที่เต็มอ่ะเฉยเลย รู้สึกว่าจะไม่มีนั่นนะครับอีเวนต์รวมนะไม่มีนะ ไม่มีรวมอะไรเลย ไม่ใช่เพื่อนจะขายไปนี้ไม่ใช่จะขายไปนี้ รู้สึกก็มีซุดซ้ำอยู่ไอ้นี่ก็ซ้ำ ซุด ซ้ำขาย ไป โอเค งั้นกินขนมกัน โอเคเปิดสักแพ็คนะครับ ได้เนี่ยนะครับรถหายากแน่ๆเลยดูจากท่า รถหายากใช่ไหมจ๊ะ ใช่แน่ๆเลย รถหายากแน่ๆเลย เราลองไปเปิดแพ็คการ์ดฟรีดีกว่า มันก็ไม่ฟรีอยู่แล้วมันของแถมนะครับ หมดไป600เพชรแล้วเนี่ย รถต้องหายากแน่ๆเลยอันนี้ที่ขายการ์ดคริสตัล แวบ แวบมีแต่กระเป๋าว่ะ แวบมีแต่กระเป๋าเสื้อคุณผู้ชม กระเป๋านี่หาง่ายเนาะเพราะมันใช้ทุกอันเลยแต่รถนี่ไม่มีเลยนะครับ อีกสักแพ็คไหม แพงนะอีเวนต์นี้เปลืองจัง เปลืองจังเยย ขายอะไรดีอะ มันไม่มีอะไรให้ขายแล้วเพื่อน เพื่อนขายเลยดีเจ้า ขายไปนะครับ เรามีเนี่ยมันกินอยู่แล้วเราไม่ซีเรียส โอเค ไป น่าจะลดหายากแหละครับ อ่ะอีกสักแพ็คเผื่อได้เผื่อโดน ไม่มีลดจริงๆด้วยครับลด อ่ะคราวนี้ผมก็ได้การ์ดไอ้นี่นะครับ ไอ้ Victory อ่ะ Victory แอสตรามีแล้วครับ ว่าเศร้า เศร้าเลยอะ อยากได้เสื้อแจ็คเก็ตอะไอเสื้อเนี่ยมันจะได้เอาไปแลกไอ้นั่นนะครับแลกไอ้นั่นอีกทีซอง แอสตรามาทำไมลูก นี่เสียเกือบพันเพชรเพื่ออะไรเนี่ย เสื้อ กระเป๋าคาดเอวนะอันนี้หาง่ายมาก กระเป๋าคาดเอวมันได้ใช้เยอะนะเลยออกง่ายก็น่าจะไอ้รถมอไซค์แหละนะ น่าจะรถมอไซค์นั่นแหละมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างเนี่ยล่ะครับ หาอยากแห้งอันนี้ได้แล้วนะ มอไซค์ไม่มาสักคันเลยน่าจะมันแล้วล่ะ น่าจะมันแล้วล่ะ อีกสักแพ็คแล้วกันนะครับ พันเพชรไปเลยแล้วกัน ไม่มาว่ะจบเลยอ่ะแลกแพ็คกันนี่ครับ ครบปะโอเคนี่ละเซตหนึ่ง ล้มลาย ซากุระ ซากุระธรรมดาด้วยนะไม่ใส่แว่นด้วย มีหมดแล้วนี่เสียพันเพชรเพื่ออะไรเนี่ย โคตรเปลืองนะครับคุณผู้ชม แมปกระเป๋ารัวๆเลยนะไอ้ที่เปิดมันมีในกระเป๋า รัวๆเลย ก็น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับได้มอเตอร์ไซค์ก็น่าจะได้เลยนะ ได้มอเตอร์ไซค์กับสองอันนี้อันนี้น่าจะหาไม่ยากเท่ามอเตอร์ไซค์นะเพราะผมเปิดมอเตอร์ไซค์นี้ไม่ได้สักคันเลยนะไอ้บ้าเอ้ย โอเคยังไงอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะผมนนท์ Zainon_K ก็น่าจะรีวิวแล้วก็อธิบายครบถ้วนกระบวนความหมดแล้วนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์เสริมได้ด้านล่างนะครับว่าผมพูดตกอะไรไปก็คอมเมนต์ช่วยกันนะเพราะผมทำคนเดียวก็ย่อมมีข้อผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมตัวอีเวนต์นี้ถามว่าความน่าทำประมาณไหนแล้วก็ ข้ามไปก็ได้นะครับผมก็กดไปงั้นแหละ กดลองดูนะครับเผื่อให้ท่านผู้ชมดูไงว่าแพ็กการ์ดพวกนี้มันเปิดแล้วมันได้ยากมันเป็นยังไงมันจะล็อกอย่างนี้นะครับเกมนี้มันจะมี1ใบที่เปอร์เซ็นต์มันจะออกยากมากๆนะครับเป็นปกติผมไม่ได้เปิดแพ็กการ์ดให้ท่านผู้ชมดูมานานมากแล้วก็เลยเปิดอีเวนต์นี้ให้ดูหน่อยแล้วกัน นะเพราะว่าอีเวนต์เนี้ยมันเป็นไอ้นี่ด้วยมันเป็นแพ็กการ์ดที่มันไม่มีอันอื่นผสมอ่ะก็เลยอยากเปิดให้ดูนะครับความน่าทำนี่คือน้อยมากนะอีเวนต์นี้ข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับข้ามเลย จะส่วนคนที่มีเพชรน้อยนั้นแต่100ถึง1,000เนี่ยก็ลองสุ่มดูสักแพ็คก็ได้หรือไม่ต้องสุ่มเลยก็ได้ข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมแนะนำว่าถ้าสุ่มแพ็คนี้ห้ามสุ่มแพ็คนี้เด็ดขาดถ้าสุ่มแพ็คนี้ไม่ต้องสุ่มนะครับไม่คุ้มเลยนะ โอเคเนาะสำหรับคนที่มีเพชรตั้งแต่100 1ถึง 1,000เนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ข้ามไปเลยส่วนคนที่มีตั้งแต่ 1,000 ถึง 5,000 เพชรอย่างผมเนี่ยก็ลองดูสัก1,000 เพชรก็ได้หรือ500เพชรก็ได้ถ้าคิดว่า ทำเลไม่น่าดีก็ออกมาก็ได้ครับประมาณนั้นก็ได้หรือไม่ต้องทำเลยก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับความน่าทำค่อนข้างน้อยนะอีเวนต์นี้ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ save เพชรไว้นะอีเวนต์สำคัญสำคัญกว่านี้มีเยอะนะครับ LINE เกมสีนี่อีเวนต์มันมาเป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวรีบไม่ต้องกลัวไม่เทพนะเพราะอีเวนต์ใหม่ตัวใหม่มันมาทับกันเสมอครับสุดท้ายก็เอามาเลหลังอยู่แล้วนะครับผมนะอย่าไปซีเรียสนะครับเกมก็มีการพัฒนาไปเรื่อยเราก็แค่เก็บเพชรไว้ วันที่เราแบบพร้อมแล้วค่อยใช้ก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนนท์ Zainon_K คงทำหน้าที่ครบถ้วนกระบวนความเรียบร้อยแล้วนะครับรีวิวอีเวนต์อธิบายให้เข้าใจทำอีเวนต์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ แนะนำว่าควรทำไม่ควรทำเรียบร้อยแล้วนะมีอะไรก็สงสัยคอมเมนต์เสริมได้ด้านล่างสงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์ได้หรือผมตกไหนตกหล่นไหนก็พี่ลืมอ่านบรรทัดนี้นะครับสำคัญมากก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมจะได้ไปดันคอมเมนต์ขึ้นมาให้ว่าผมลืมตรงนี้นะเขาจะได้แก้ไขช่วยกันนะครับจะได้เข้าใจทั่วหน้าเนาะโอเควันนี้ผมนนท์ Zainon_K คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปถัดไปไลฟ์ถัดไปนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกการเล่นเกมนะครับวันนี้ผมนนท์ Zainon_K ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย ให้ตายเถอะ 1,000 เพชร ไปแล้ว 1,000 เพชรกับมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง